มีของแถมด้วย อ่า ใช่ป่ะ เออ อืม อ่า สังเกตดูไหมพอมันง่วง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 ปุ๊บ แต่เรายืนยันเคลื่อนไหวอะ แต่พอมันเคลื่อนไหวปุ๊บ มันรู้ปุ๊บง่วงบับหายไป มีไหม เออ เดี๋ยวมันก็มาใหม่ เดี๋ยวพอรู้สึกตัวปุ๊บ มันก็ปุ๊บหายไปอีก ใช่หรือเปล่า เออ เห็นไหม เราไม่เข้าไปต่อเนื่องกับมันอะ สิ่งนั้นมันมีอยู่ แต่ว่ามันก็ไม่ทนอยู่ แต่ตอนนี้เวทนากำลังเล่นงานใช่ไหม อ่า ขยับแข้งขยับขาก่อนสิ <coughs> อ่ะ จากเมื่อกี้พระอาจารย์พวกเราได้ทำเจริญสติดู การเคลื่อนไหวที่เราทำอยู่ สังเกตไหมว่ามันก็จะมีความคิดอยู่เนืองๆ เผลอคิดมันก็ปรากฏอยู่ แวบอยู่เรื่อยๆ แวบอยู่เรื่อยๆ ใช่หรือไม่ มีจริงไหมที่มันเผลอแวบสั้นๆ มีไหม มีไหมที่มันเผลอแวบออกไปแล้วมียืดเยื้อนิดนึง มีไหม ประเภทยืดเยื้อยาวๆ มีไหม วนไปวนมาเรื่องเดิมมีไหม อยากให้เห็น คุณจะได้เห็นกระบวนการทำงานของมันว่า มันก็มีกระบวนการของมันเอง เดี๋ยวสั้น เดี๋ยวยาว นะ สั้นกลางยาว วนไปวนมา มีไหม มันก็มีอาการของมันอย่างเนี้ย ดูนะ ความคิดก็มีอาการแบบเนี้ย มีสั้นๆบ้าง มีกลางๆบ้าง มียาวๆบ้าง แล้วก็บางทีก็วนไปวนมาเรื่องเก่าบ้าง มีไหม อยากให้เห็นว่ามันมี เห็นว่ามันมีอยู่ มีใครสามารถตอบพระอาจารย์ได้บ้างว่า อะไรที่เป็นเหตุปัจจัยให้เกิดความยืดเยื้อ ลองสังเกตดูไหม อ่า ถ้าไม่ชัดเดี๋ยวจะพาไปดูอีก อะไร อยากให้อยากให้ลองสังเกตดูว่า มันแตกต่างกันอย่างไร ทำไมบางเรื่องมันสั้นๆ ลองสังเกตดูว่า ไอ้เรื่องที่มันสั้นๆเนี่ย ส่วนมากมันเป็นเรื่องอะไร ส่วนที่มันยืดเยื้อ ส่วนมากมันเป็นเรื่องอะไร เรื่องที่มันเผลอคิดอะนะ ไปเผลอคิดสั้นๆเนี่ยส่วนมากมันเป็นเรื่องอะไรเกี่ยวกับอะไร ในขณะที่ ที่มันเผลอคิดแล้วยืดเยื้อออกไปเนี่ย เพราะเอ่อมันมันเป็นเรื่องเกี่ยวกับอะไร แค่เนี้ย ให้ลองสังเกตแค่เนี้ยเพิ่มเติมลงไปอีก คุณดูนะ สิ่งที่พระอาจารย์พาคุณทำเนี่ย พระอาจารย์ไม่ได้ให้ทำเฉยๆแต่อาจารย์จะให้คุณลองสังเกตดูนะ ลองสังเกตดูนะ ถ้าอาจารย์จะสอนคุณแบบง่ายๆไม่ยากเลยนะ อาจารย์แค่นั่งเทศเทศเสร็จแล้วอาจารย์บอกเอาปฏิบัติเอาเอง หรือว่าอาจารย์นั่งยกมือสร้างจังหวะให้ดูแล้วอาทำแบบนี้นะ แล้วพอก็ทำไป อาจารย์ก็ไม่ต้องไปนั่งหยอดว่า ดูสิมันมีแบบนี้แบบนี้ไหม หรือไม่อ่ามันมีแบบนี้ไหมใช่ไหมอ่าดูสิว่า ไอ้แบบเนี้ย ส่วนมากมันคิดเรื่องอะไร ไอ้ที่มันคิดแบบกลางๆเนี่ยส่วนมากมันคิดเรื่องอะไรไอ้ที่ยืดเยื้อเนี่ยส่วนมากมันคิดเรื่องอะไร ลองสังเกตดูสิอะไรเนี่ย คุณมองเห็นไหมว่ามันมีความละเอียดของการสังเกตมากขึ้น มีขั้นมีตอน ถูกไหม ทำไม ทำไมรู้ไหม เพราะความรักที่อาจารย์มีต่อพวกคุณ ดูสิใจดีขนาดไหน เอาจริง เพราะความรักและเมตตาที่มีให้ จึงพยายามใส่ ใส่ใจ ที่จะสอนให้คุณ มีความละเอียดอ่อนกับการปฏิบัติ มีความละเอียดกับการปฏิบัติ ไม่ได้ปฏิบัติแบบหยาบๆแต่ให้ใส่ใจสังเกตกระบวนการบางอย่าง สังเกตดูสิ่งที่มันเกิดขึ้นที่มันต่างมันมีอะไรยังไง นั่นเพราะพระอาจารย์รู้ว่าถ้าพระอาจารย์ใส่ใจที่จะพาพวกคุณทำไปเนี่ย คุณจะใช้เวลาไม่นานเลย คุณจะเข้าใจสิ่งที่อาจารย์พูดทั้งหมดเลย และคุณจะเข้าใจพระพุทธเจ้า ที่พระองค์สอนเรื่องอะไร คุณจะเข้าใจพุทธศาสนาได้ชัดมากขึ้น มันอาจจะไม่เหมือนที่คุ้นเคยที่คุณเคยทำ ผลการปฏิบัติที่ดี จะมาจากการปฏิบัติอันเลวไม่ได้ นี่คือคำพูดของพระพุทธเจ้า แต่ผลการปฏิบัติที่ดี ย่อมมาจากการปฏิบัติที่ดีและประณีต เพราะการปฏิบัติที่ดีที่ประณีตเนี่ยมันจึงต้องมีกระบวนการของการสังเกตสังกาอย่างละเอียดรอบด้าน การที่พระอาจารย์พยายามบอกคุณว่า สังเกตมันมีความเผลอคิดไหม นี่คือสังเกตระดับเบื้องที่หนึ่ง ต่อมาอาจารย์บอกคุณว่าลองสังเกตดูสิ ในขณะที่มันเผลอคิดเนี่ยคุณเข้าใจแล้วใช่ไหมว่ามีเผลอคิดแล้วแล้วจากนั้นพระอาจารย์ก็ถามถามว่าสังเกตดูสิว่า ในเผลอคิดเนี่ยมันมีคิดสั้น คิดกลางคิดยาว แล้วก็คิดวนไปวนมาในเรื่องเดิมไหม คุณสังเกตไหมว่ามันมีความละเอียดขึ้น เห็นไหมว่ามีความละเอียดกับการสังเกตมากขึ้น แล้วพระอาจารย์ยังต่ออีกวันนี้ว่า แล้วลองสังเกตดูสิว่าไอ้คิดสั้นๆเนี่ยส่วนมากมันคิดเรื่องอะไร คิดที่มันยืดเยื้อเนี่ยมันคิดเรื่องอะไร วนไปวนมาเนี่ยมันคิดเรื่องอะไรเกี่ยวกับอะไร ดูดีๆ พร้อมไหม พร้อมเตรียมตัวอีกครั้งหนึ่ง ขยับแข้งขยับขายืดเส้นยืดสายนิดนึง เวลานั่งปฏิบัติไปถ้ามันปวดแข้งปวดขาให้ขยับขาได้นะ เปลี่ยนท่านั่งก็ได้ อย่างนั่งขัดสมาธิปุ๊บแล้วก็ เมื่อยแล้วก็ขยับมาเปลี่ยนเป็น พับเพียบอะไรอย่างเงี้ย แต่พับเพียบก็มานั่งขัดสมาธิได้ เข้าใจไหมเพราะว่าตอนเนี้ยยังยังไม่ต้องการให้คุณทนกับมัน เพราะว่าการทนกับไอ้เนี้ยมันมีที่ขั้นตอนหนึ่ง เดี๋ยวคุณจะได้เจอ ได้เจอที่มันหนักกว่านี้อยู่ นะ จะได้ทำจะได้ทำไปตรงนั้นแต่ตอนเนี้ย พระอาจารย์ต้องการให้คุณสังเกตดูไอ้ตรงที่เผลอคิดอะ เมื่อกี้เผลอคิดมี ใช่ไหม สังเกตขั้นตอนที่หนึ่งเผลอคิดมีไหม อ่าเผลอคิดขั้นตอนที่สองมีแบบสั้นแบบกลางแบบยาววนไปวนมามีไหม คราวนี้เผลอคิดระดับที่สามนะดูนะสังเกตระดับที่สามนะคือ ลองสังเกตด้วยว่าไอ้เผลอคิดสั้นๆเนี่ยส่วนมากมันคิดเรื่องอะไร เผลอคิดยาวๆยืดเยื้อนะมันเผลอคิดเรื่องอะไร แล้วก็ ไอ้ที่มันวนไปวนมาเนี่ย มันคิดเรื่องอะไร ลองสังเกตดูนะ ใครงงยกมือขึ้น มันไม่น่างงนะ มันชัดเจนนะกับขั้นตอนที่มันค่อยๆเพิ่มขึ้นมาในสเต็ปใช่ป่ะ อ่า เริ่มตัว เริ่ม